สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ ทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดู เข้ามาแต่งชมพู่และห่อนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ก็คงไม่ได้กินนะคะเนาะ ชมพู่นี้ต้องแต่งแล้วก็ห่อนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหนอนเนาะ หนอนและแมลงวันทองเขาจะเข้ามา อันนี้เป็นชมพู่สายพันธุ์ของสีแดงอะค่ะ แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรต้องขอโทษทีนะคะ ที่เขาขายกันแพงๆอะกิโลละ60 70 80 บาทอะค่ะ เนาะ แต่ห่อนี้มันก็มีดี <coughs> โอ้ย มีดีเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือป้องกันหนอนสองมาก็เราไม่ได้ฉีดพวกเคมีเนาะ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง ชมพู่เป็นชมพู่ที่เปลือกบาง เปลือกบางแล้วก็ถ้าเราฉีดยาแมลงเยอะๆ เขาจะเข้าไปฝังหรือไปอยู่แล้วเราก็จะรับประทานไปอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำการห่อนะคะ ก่อนที่จะห่อนะทุกคน ชมพู่เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> พี่น้องขอแฮมสองสามรอบนะคะ นี่ แบบเยอะมากเลย แล้วก็จะมาตัดออกหรือว่าแต่งออกนะคะ ช่วงระยะที่ห่อเนี่ยค่ะ เราห่อช่วงที่เขาเป็น เนี่ยเขาเรียกว่าระฆังอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแม่น้องไอติมก็เรียนรู้จากอาจารย์ทั้งหลายนะคะ อาจารย์ในโซเชียลนี่แหละค่ะเนาะก็มาหัดห่อหัดทำปีที่แล้วก็เป็นประสบการณ์ คือห่อไม่ได้แต่งออกเลย ห่ออย่างเดียวค่ะ ห่อเยอะเยอะเท่านี้ก็ห่อไปเลย ปีที่แล้วค่ะ เนี่ยพวงเยอะๆอย่างเงี้ยก็ห่อไปแต่พอมันเป็นลูกออกมา มันดันกันกิ่งหักแบบไม่ได้เลย เสียไปเยอะกว่าได้ เนี่ยอย่างนี้ เราเก็บไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เวลาที่เขาออกมาอย่าลืมชมพู่เนี่ยเขาเป็นน้ำนะเขาจะเพิ่มปริมาณเยอะมากเลย ไม่อย่างนั้นเราก็กิ่งขนาดนี้เนี่ยเล็กๆอย่างนี้เอาไว้ที่ประมาณสัก3 ลูกกำลังพอดีนะ แต่อันนี้เนี่ยเราแต่งออกมาเนี่ยประมาณนี้เผื่อเขาหลุดร่วง อาจจะเหลือ2 ลูกเขาก็จะแบกน้ำหนักอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่หักนะคะ ที่เหลือประมาณนี้เราก็ต้องเอาออกค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกไป อันนี้คือเราไม่ต้องไปเสียดายเขาหรอกค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เอาไว้ประมาณสักเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็มีอยู่ประมาณนี้ แต่กิ่งเขาเล็กเขาคงรับน้ำหนักไม่ได้ เนี่ยแล้วก็เอาไว้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ยเอาไว้แค่3 อันเนี่ยนะกิ่งเขาประมาณนี้ที่จริงมันรับได้แค่ ไม่เกินอันเดียวหรือ2 อัน แต่เราเอาไว้เผื่อร่วงนะคะ บางทีเราห่อไปเขาอาจจะมีร่วงมั่ง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ล้วนๆนะคะ คืออย่างเงี้ยเราเอาออกไปเลยค่ะ เขาอยู่ในกิ่งเล็กค่ะ อันนี้คือเราพามาดูตอนที่เราจะห่อนะคะ ปีที่แล้วเป็นประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ที่ แบบทิ้งเยอะเลยเสียดาย เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ปีที่แล้วแม่น้องไอติมห่อหมดเลยค่ะ อันนี้เราอยู่ในต้นของต้นไม้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อันนี้เราต้องเอาออกค่ะ นี่ เอาออก เอาไว้แค่ไม่กี่ลูก พอดูกิ่งก้านของเขาน่าจะรับน้ำหนักไม่ได้เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย กิ่งอย่างเงี้ยเราก็เอาไว้สัก2อันค่ะ เนี่ยไว้2อันก็คือ เนี่ยเอาออกไปเลยให้มันห่างอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เวลาออกเขาก็จะได้มังคุด เอ้ยไม่ใช่มังคุด ชมพู่ที่ มีคุณภาพลูกโต แบบเขาไม่ดันเขาไม่แตกแล้วเขา ดันกันแล้วเขาจะแตกนะคะ เวลาที่เขาออกมา เดี๋ยวเราพาไปดูที่เราห่อไว้ค่ะ อันนี้ก็คือที่ห่อแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย แล้วก็ บางอันก็เอาไว้เยอะ บางอันก็เอาไว้น้อย ก็เป็นประสบการณ์ บางอันก็นี่ค่ะ3อัน เราทำการเอาถุงหิ้วนะคะ ถุงตามร้านค้าทั่วไป แล้วก็ เอามีดหรือเอากรรไกรมาเจาะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เขา ระบายอากาศ ไม่ให้เขา มีไอน้ำนะคะ ค่ะมีไอน้ำมังคุดก็จะเกิดเป็นเชื้อรา แล้วก็กลายเป็นเน่า เฮ้ย มักชมพู่ไม่ใช่มังคุด นี่ค่ะ ที่ห่อไว้รุ่นแรกนะคะ ถ้าไม่ได้ห่อผิวจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เก็บไปกินมั่งเยอะเยอะเยอะแล้วค่ะ เนี่ยมาดู ตัวนี้ค่ะ เนี่ยการห่อนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้เยอะเกิน นี่ อันนี้ก็คือจะเปิดให้ดูนะคะ เอาไว้เยอะแทบไม่ได้แต่งออกเลย นี่ค่ะ ทุกคน นี่ คือเขาจะดันกันอย่างนี้นะคะ เนี่ย มังคุดก็เลยจะเป็นชมพู่ โอ้ยทำแต่มังคุดก็เลยพูดถึงแต่มังคุดนะคะ ชมพู่ตกใช้ก่อนเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยเขาไม่โตแล้วค่ะ เขาไม่โตแล้ว แต่อันนี้เราเอาไว้กินเขาโตแล้วอย่างเงี้ยขนาดนี้เราเอาทิ้งก็เสียดาย ตอนที่เรามาแต่งเป็นระฆังอ่ะ เราต้องเอาออก เนี่ย แต่เขาก็รับได้น้ำหนักเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้สำหรับชมพู่ ที่เราห่อนะคะ ถ้าไม่ห่อผิวไม่เป็นอย่างนี้นะทุกคน ต้องห่อแต่เล็กๆนะคะ ที่ให้เป็นลูกแล้วห่อก็ไม่พ้นนะคะ ไม่พ้นหนอน อันนี้ป้องกัน สารพิษด้วย ป้องกันแมลงหรือว่าหนอนเข้าไปกัดนะคะ เพราะเขาเป็น ชมพู่ที่เปลือกเขาบางอย่างเงี้ย ประมาณนี้ วันนี้เราก็ห่อไว้ประมาณ3ต้น เหลืออีกต้นใหญ่ๆต้นหนึ่ง ก็อาจจะได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ ทุกคน ก็ถือว่าเก็บไว้กินมั่งเนาะ เหลือก็ขายค่ะ